ต่อหงต่อหัวจั่งซี้นะครับใครอยากเบิ่งนะครับ คลิปต่อหัวนะครับ พวกหัวแบบนี้ หัวนี้ หัวนี้จั่งซี้นะครับ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งผมไปให้จบคลิปด้วยครับ ครับ สวัสดีครับผม พี่น้องพ้องปายทุกผู้ทุกคนครับผม <laughs> อากาศสวัสดีหน่อยเลยสวัสดีหน่อย สวัสดีผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้เข้าสิมาพามาชมนะครับ การไล่เบรกการเฮ็ดอันนี้เบรกนะครับมาเดี๋ยวเราชมกันเลยครับ มันเป็นแนวไหนสภาพรถสภาพเบรกนะครับปั๊มเบรกนะครับผม ครับ การที่เฮาสิเฮ็ดนะครับก็สิมีอุปกรณ์ก็จะมีสลิงนะครับ อ่า ผู้ใดบ่มีโตแบบนี้ก็หาสลิงก็ได้นะครับ สลิงกับเบอร์ใหญ่ๆแน่นะครับ แบบที่แรกนะครับ อันดับหนึ่งแบบแรกนะครับ การที่เฮาไล่น้ำมันเบรกนะครับ บางคนเขาก็ติดแรกๆเดิมๆเลยนะครับ ที่ผมเคยเฮ็ดนะครับ เติมน้ำมันเบรกลงลงปั๊มนี่เลยนะครับ อ่า เติมน้ำมันเบรกนี่ลงปั๊มนี่เลยนะครับ แล้วก็บีบบีบบีบไล่ไล่ไล่บีบไล่น้ำมันสินะครับ บีบบีบไล่ไล่ไล่น้ำมัน บีบไล่น้ำมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะให้น้ำมันมันลงหูนี่นะครับนี่ อันนี้เขาเอิ้นหูไล่อากาศไล่อากาศไล่ลมนะครับนะ เอาแบบตามที่ผมเข้าเข้าใจเนาะพี่น้อง อ่าหูนี่ก็จะเป็นหูแบบหูไล่ลมหูอากาศแล้วก็ไล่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 เขามาเนี่ยตึงตึงมือเนี่ยเขาก็หมุนคายออกให้น้ำมันมันไหลออกนะครับ อ่า จากเขาคายออกปุ๊บแต่ว่าเขาก็บีบบีบปั๊มนี่ไว้นะครับ บีบปั๊มนี่ไว้ข้างปุ๊บแล้วเขาก็มาหมุน อันนี้ หมุนเขาไม่นะครับ อ่า แล้วก็ไล่ไล่ไล่จนว่ามันตึงนะครับ อ่า อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ผม อ่า วิธีที่สองนะครับ ง่ายๆเลย เอาปั๊มน้ำมัน เอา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 น้ำมันใส่กระปุกปั๊มเบรกข้างบนนะครับ ใส่ปุ๊บ แล้วก็คายตัวปลดนี่ออกนะครับคายคายตัวปลดนี่ออกนะครับ แล้วก็เอานี่เสียบใส่ อ่า เอานี่เสียบใส่ปุ๊บนะครับ อ่า เอานี่เสียบใส่แล้วปุ๊บสินะครับ เขาก็คายคายตัวดูดอากาศออกนะครับ อ่า พอคายออกเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็วิธีดูดอากาศนะครับนะ ดูดอากาศ อ่า ดูดอากาศขันมันสุดแล้วก็ดึงออกไหมนะครับ อ่า ดึงสายน้ำมันเบรกออกแล้วก็บีบเข่าดันเข้าไหมอ่า พอดันเข้าไหมก็ดูดออกอีกนะครับ ดูดออกอีก ดูดออกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะให้น้ำมันเบรกมันเข้ามาในสลิงเข้านะครับ ดูดจนกว่าให้น้ำมันเบรกเข้ามาในสลิงเข้านะครับ อันนี้จะบ่มีอากาศเลยนะครับ อ่า วิธีนี้จะบ่มีอากาศเลยนะครับ พอน้ำมันเบรกเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเท่ากับหมุนอากาศเข้าแล้วเขาก็มาย่ำปั๊มบนในจักหน่อยนะครับย่ำย่ำกดย่ำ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 ให้มันตึงมือนะครับ อ่า แล้วก็ไล่อากาศเข้าอีกนะครับ แต่ว่าวิธีนี้อย่าลืมเติมน้ำมันเข้ากระปุกเรื่อยๆนะครับ คันน้ำมันมันลดเนี่ยเขาก็เติมน้ำมันลดเนี่ยเขาก็เติมนะครับนะครับ น้ำมันลดลดจากกระปุกลงทีครับเขาก็เติมไว้นะครับ คือบ่ให้มันลงสุดขอบเลยนะครับพอลงสุดขอบเนี่ยปุ๊บนี่คืออ่าลงลงสุดขอบตรงนี้ปุ๊บนี่อาการที่อากาศ มันจะเข้าไปอยู่ในสายเฮาจังซี่นะครับ อากาศเข้าไปอยู่ในสายเฮาจังซี่ก็จะมีสูงนะครับ อ่าเพราะบางทีเฮาเบรกมันจะเจออากาศเข้าไปในสายพอดีนะครับ อาจจะเบรกเฟาเบรกบ่อยู่จังซี่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีที่สาม เขาดูดน้ำมัน เขาดูดน้ำมันเข้าสลิงเลยนะครับ วิธีนี้ดูดน้ำมันเข้าเข้าสลิงเลยบ่ต้องเติมน้ำมันเข้ากระปุกบนนะครับ อ่า ไม่ต้องเติมน้ำมันเข้ากระปุกบนนะครับ อ่า คือเขาเติมน้ำมันเข้าดูดน้ำมันใส่สลิงปุ๊บ เขาก็คาย คายตัวไล่ลมนะครับเขาก็บีบดันเข้าไปเลยนะครับ ดันแบบดันเข้าไปเลยนะครับ ดัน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 เข้าไป จนว่าให้น้ำมันมันไหลไหลเลียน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 ขึ้นเทิงครับ เลียนขึ้นเทิงจนว่าให้น้ำมันมันขึ้นไปอยู่ข้างเทิงนะครับจนว่าให้น้ำมันมันขึ้นขึ้นมาอยู่เทิงกับกระปุกนะครับ ผม อ่า อันนี้ก็คือเป็นการเซตสิ้นคือกันครับ ผม ประมาณนี้เลยนะครับใครอยากให้เบิ้งใครอยากให้เฮ็ดให้เบิ้งไล่ไล่ให้เบิ้งนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ผม อ่า คอมเมนต์มา คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ้งนะครับ บ่ยากครับบ่ยาก อ่า ต่อหงต่อหัวจั่งซี้นะครับใครอยากเบิ้งนะครับ อ่าใครใครอยากเบิ้งคลิปต่อหัวนะครับ พวกหัวแบบนี้ หัวนี้ หัวนี้จั่งซี้นะครับ คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้ชมนะครับว่ามันเฮ็ดแนวใด นะครับ อันนี้ก็สิมีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีดังๆเดิมๆนะครับ กับวิธีใหม่สมัยคู่มือนี้นะครับ ผมก็สิมีอุปกรณ์ให้จักหน่อยนะครับ การใส่หัวนะครับ อ่า ครับผมก็สิประมาณนี้แหละครับ เนาะพี่น้อง อ่า บ่มีหยังหลายครับ ผม อ่า นี่ครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ก็ขอลาไปด้วยเจ้าปั้มนะครับ ผมชุดล้อหน้า นะครับ ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้ผมนำแหน่เด้อครับ ผม แล้วก็เบิ่งผมไปให้จบคลิปด้วยครับ มันสิได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อาจจะมีรายได้น้อยๆเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมเพื่อจะได้ หาเงินนะครับ มาแต่งรถนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอ่อ เงินที่ได้มาก็บ่เป็นหยังดอกครับก็สิเอามาลงใส่กับรถนี่แหละพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับ